เฮ้ยมาอยู่ในเมืองได้ไงเนี่ยเจ้ากวาง
มาไล่พวกเราทำไม
โอ้ยหยุดได้แล้วเฟ้
มาไล่พวกเราทำไม
ย หยุดหยุด
ไม่หยุด
ยอด
อะไรมีอะไร
ก็จะมาบอกพวกนายว่าถ้าสนใจเติม Robux กด game pass ซื้อรหัสไก่สุดเทพต้องที่นี่เลย DDEED SHOP มีเกมดังๆมากมายเช่น 99 คืนในป่า Steal a Brainrot พืชปะทะ Brainrot Fisch และเกมอื่นๆอีกมากมายราคาโดนใจและปลอดภัยต้องที่นี่เลย DDEED SHOP อย่าลืมมาอุดหนุนกันนะพวกนายฉันขอไปหาลูกค้าคนใหม่ก่อน
ทุกคนครับคิดว่ามันจะเป็นยังไงนะฮะถ้าเกิดว่าเรานั้นสร้างเมืองบนภูเขา ว้า
เย้เฮ้
ว แล้วจะบอกทุกคนนะคะว่าภูเขาของเราเนี่ยเราจะทำให้มันสูงมากๆเลยนะฮะนี่เป็นแค่ภูเขาช่วงเริ่มต้นไงพวกนายก็เอาประมาณนี้ไปก่อนดู
โอ
โอ้โห้
ยภูเขาลูกนี้มันเริ่มลายอ่ะ
ต้องเป็นแหล่งสถานที่ท่องเที่ยวที่แบบฮิตสุดๆแน่เลย
แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะว่าภูเขานี้นะครับเราทำการโปะดินมาเองเลยนะเพราะว่าเราต้องสร้างภูเขาขึ้นมาเองนะมันเป็นไงนายกทำดีหรือเปล่า
โอ้
โอ้
นายกทำดีมากเลย
ย แล้วทำไมต้องทำเสียอย่างนั้นนะเจ้ากอบ
จะได้ดูเป็นนายกไงพี่ครับพี่ครับแล้วเมืองเหลี่ยมล่ะครับจะบอกว่าเมืองเหลี่ยมนี่คือเราไม่ได้ save นะฮะ <laughs> ที่เราเล่นไปก่อนหน้านี้
หายไปแล้วเมืองเหลี่ยมของเราอะ
ทำต่อไม่ได้เพราะเราไม่ได้ save ถ้าทุกคนอยากดูเมืองเหลี่ยมต่อเดี๋ยวเราจะไปเล่นใหม่ให้ได้แต่ว่าขอไลค์เยอะๆแล้วกันในคลิปนี้นะฮะ
ตอนนี้ก็ดูเมืองเขาไปก่อนนะทุกคน
ใช
ใช่
่
หรือถ้าทุกคนอยากดูเมืองแบบไหนเนี่ยเสนอมาได้เลยนะ
ใช่เลยทุกคนเสนอมาได้เลยนะคะอยากดูเมืองแบบนู้นแบบนี้แบบแปลกๆเดี๋ยวเราจะมาสร้างให้ดูมาสิ่งแรกที่ต้องทำเลยทุกคนคือการสร้างถนนเข้าไอ้นี่ก่อนภูเขาก่อนนะฮะ
น่าจะสร้างแบบโค้งขึ้นตามที่นายวางเขาไว้ไหมอ่ะเจ้ากอบ
เดี๋ยวลองดูตรงไหนไปได้ไปตรงนั้นแหละขั้นแรกคือฉันจะทำทางมันเชื่อมมันก่อนเห็นไหมทำเป็นทางดินด้วยเพื่อความสมจริงแบบทางชนบท นี่ไง
ว้าว
อะไรทุกคนเราจะทำทางขึ้นเขาตรงนี้มันชันนิดหน่อยต้องกิ้งมาทางนี้ เดี๋ยวสักครู่นะฮะ
ขึ้นลำบากอ่ะ
เนี่ยแหละความลำบากของทางเขาคือมันจะมีความชันไปหน่อยในบางครั้งแล้วต้องปรับแต่งทางให้ดีอาจจะอ้อมไม่อ้อมออกมาก่อน
เอออย่างเงี้ยแหละ
โอ
ขึ้นได้ไหมขึ้นได้ไห้ม
สวยมากเลยฮะนี่ดูเวลาขับมาปุ๊บเราจะเจอทางตรงนี้หวาดเสียวนิดหน่อยนะฮะ
ว้าว โอ้
โอ้
ย
โห
โอ้แต่ได้วิว100 ล้านเลยนะ
ร้อยล้านนี่คือเอาไปรักษาตัวใช่ไหม
โอ้โห
เดี๋ยวแหกโค้งขึ้นมานี่ไม่เกิดใหม่แน่นอนเนี่ย
ผมจะทำเมืองนี้ให้ต่างจากเมืองเหลี่ยมเลยคือจะออกแนวชนบทสุดๆไปเลยนะทางดินแล้วก็ทางชันทางโค้งเยอะแบบนี้เลยอ่ะ
เอ๋ยแล้วขึ้นมาถึงข้างบนแล้วไ
ใช
โอ้เยี่ยมเล่ยอ่ะ
ง
อันนี้จะเป็นเหมือนเมืองแรกนะฮะจะเป็นเมืองที่อยู่ต่ำที่สุดของภูเขาของเราซึ่งเดี๋ยวอนาคตเราก็จะทำให้มันสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะสูงขึ้นไปเรื่อยๆเป็นเมืองแต่ละชั้นไป
และชั้นแรกเราจะสร้างเป็นอะไรอ่ะพวกโรงงานอ่ะเจ้ากบจะได้ไม่ต้องขึ้นไปสูงอ่ะ
คือบางทีฉันก็คิดว่าโรงงานเราเอาไว้ด้านล่างดีไหมเพราะว่ามันจะได้ไม่ต้องไปยุ่งกับเมืองไงตรงนี้เป็นเมืองคนอยู่หมดเลยดีกว่าฉันว่านะ
โอ
โอ้ยไอ้เดียดี
อย่างนี้ก็ดีเลยดิอุตสาหกรรมอยู่หน้าเมือง
แถมรถไม่ติดด้วยไงรถบรรทุกอุตสาหกรรมที่เข้ามาก็จะได้วิ่งเข้าโรงงานด้านล่างนี้เลยเนี่ยอาจจะไว้ตรงด้านซ้ายนี้เดี๋ยววางไว้แบบนี้นะฮะเป็นโรงงานที่เข้าไปด้านในประมาณนี้ก่อนเลยเดี๋ยวขอทำการสร้างผังเมืองสักครู่นะฮะ เป็นแบบยาวๆแบบนี้เลยละกันเป็นพวกนายอยากมาอยู่แม่เมืองแบบนี้
เฮ้ยก็น่าอยู่ดีนะแต่มันจะลำบากไหมอ่ะเวลาเกิดอะไรขึ้นเนี่ย
นั่งรถไปโรงพยาบาลน่าจะใช้เวลาครึ่งวัน
<laughs> อ้อมเขาแล้วอ้อมเขาอีกอ่ะ
ก็ดูดิจะขึ้นจะลงเนี่ยมีเส้นเดียวนะเราจะทำเส้นเดียวคือตรงนี้ขึ้นลงเดี๋ยวทำทางเผื่อไปชั้นต่อไปเลยละกันนะทุกคน
เฮ้ย คิดไปเองหรือเปล่าถนนอย่างชัน
ทางอย่างชันเนี่ย ชันมาก
ไม่ใช่แค่คนต้องเก่งนะในการขึ้นเขานี้รถก็ต้องดีด้วยเพราะว่ามันขึ้นแบบนี้เลยนะฮะเหมือนเป็นทางเดียวเลย นี่เวลาเราขึ้นมาปุ๊บก็ต้องเร่งเครื่องรถหน่อยแหวนแล้วก็มาพักตรงนี้ได้นี่มีพักอยู่แล้วก็แหวน
ตอนขึ้นไม่ยากแล้วตอนลงเนี่ยแหละฉันว่ายากกว่าต้องใช้เบรก
นี่คือเป็นเหมือนเมืองสวรรค์ไงไม่ใช่ทุกคนที่มาได้เพราะว่ามันไม่ได้มาง่ายๆ
คนอยู่เมืองนี้ต้องเก่งมากๆด้วย
ถูกต้องเลยแล้วก็ต้องสิ้นคิดมากๆด้วย <laughs> สิ่งที่ขาดไม่ได้คือโรงงานไฟฟ้าต้องน้ำที่ปล่อยน้ำเสียนี่ไงมีบ่อตรงนี้พอดีปล่อยน้ำเสียในบ่อนี้เลยและเดี๋ยวเราวางระบบท่อไว้ถึงแม้เมืองอาจจะดูชนบทนะพวกนายแต่เรื่องน้ำเรื่องไฟฟ้าไม่มีขาดแน่นอน
อย่างนี้ก็ดีเลยอ่ะประชาชนพร้อมเข้าอยู่อ่ะ
จะสร้างห้างข้างบนเลยโอ้โหห้างชั้นสูง
อ้าวอนาคตมีนะห้างอ่ะมีแล้วก็เสาไฟทุกคนต้องมีด้วยนะฮะผมจะทำเสาไฟไล่ตามถนนไปเลยละกัน
ทำไมรู้สึกแปลกๆเหมือนมันมาอยู่ฝั่งสร้างบ้านเฉย
คุณจะคฤหากับผมแล้วไงคุณหลามนะรองนายกหลามฮะคฤหาหรือไง
ไอ้ฝั่งที่นายแปะจะกบเป็นแบบเหมือนเป็นฝั่งที่อยู่คนนะทั้งที่อีกฝั่งก็โล่งแท้
นายต้องเข้าใจนะว่าเสาไฟนี่มันไม่ใช่เสาไฟแรงสูงนี่มันคือเทคโนโลยีอันใหม่คือคนมาแตะได้อะไรไม่อันตรายไง
แล้วปีนขึ้นเลยไหมหอไอเฟลเนี่ย
นายกสั่งซื้อมาจากประเทศแอสเตรอยเลยนะ
เฮ้ยมันอยู่ส่วนไหนของโลกอะเนี่ย
ไม่รู้
ไหนดูซิคนกลุ่มแรกจะเป็นยังไง
มาดูโคดิซีคีกันดีกว่า
เอาเร่ ไม่เห็นรถสักคันเลยนะเจ้ากบมันมีจริงเหรอ
จะมาปะเนี่ยมีคนมาจริงเปล่า
รอก่อนสิเมืองนี้มันก็ไม่ใช่ใครที่จะมาได้ไงบางคนรถไม่แรงไงใจไม่กล้าเงี้ยก็มาอยู่ไม่ได้หรอก <laughs> รอไปนะฮะจะมาตอนไหนวะ
โอ้ยเอา
เฮ้ย บ้านมาแล้วเฮ้ยแต่คนยังไม่มาเลยอ่ะ
แล้วคนไปไหนยังไม่อยู่เลยนะ
อุ้ยหรือว่าชาวบ้านกลุ่มแรกนั้นปีนเขาขึ้นมาวะ <laughs> ประชากรตอนนี้ทุกคนครับมีอยู่ประมาณ194คนนะฮะ
ลุงมาทำอะไรในหมู่บ้านร้างกันลุง
มันไม่ได้ร้าง
ดูดิเห็นลุงอยู่คนเดียวเห็นที่เหลือไม่อยู่แล้ว
เฮ้ย
เฮ้ยแต่คนไม่ออกบ้านจริงอ่ะ
เห็นจุดเล็กๆไหมเห็นลุงอย่างกับมดเราจะได้รู้ว่าเนี่ยแหละนะว่าเมืองนี้มันจะรอดไหม เวลาที่ประชากรในเมืองเนี่ยอยากจะลงมาทำงานคือต้องขับรถผ่านเส้นนี้ตลอดนี่เพื่อลงมาทำงาน
โอ้โห ทรหดสุดๆอ่ะ
โอ้ย
ใช่ชาวเมืองอย่าบ่นนะฮะออกมาจากบ้านมาสู่บรรยากาศหน่อยเร็ว
อยากเห็นชาวเมืองบ้างอ่ะเร็วๆหน่อยอ่ะ
เดี๋ยวฉันจะลองดูสู่บรรยากาศหน่อยละกันดูซิว่ามีอะไรบ้างโอ้โหมีแต่หินกรวดดินทรายโอ้โหเอาละสรุปคือเมืองนี้ไม่มีรถวิ่งไม่มีคนมาอยู่เยอะเท่าไหร่จบเลยละกันนะฮะสำหรับวันนี้
เดี๋ยวก่อนจะก่อน อดทนหน่อยอดทนหน่อย
อ้าวทุกคนนี่เรามีความหวังแล้วนะฮะมีมอไซค์เราจะขึ้นเขา
เฮ้
เฮ้ย
ย
โอ้ยดู
นายคิดว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่อ่ะ
เขาอะไรคิดสั้นอยู่
เฮ้ยแต่เขาขับขึ้นมาแล้ว
มอไซค์นี่แรงมากนะเอ้ยนี่ยังมีรถโอ้ยหลายคันอยู่นะรถ
โอ้ย
เฮ้ยโอ้โอ้รถหลายคันเลย
โอ้โห มาแล้ว
เมืองเราเริ่มเป็นที่รู้จักแล้วนะฮะมาดูซิว่าในมุมมองการขับรถเป็นไงนี่คือสะพานไม้
โอ้ยเย่วิวอย่างสวยเย่
นี่แหละเส้นทางไปสวรรค์ทุกคนอาจจะลำบากหน่อยแต่บอกเลยว่าด้านบนสวยงามนะครับคุ้มค่าการขับขึ้นไปแน่นอนผมบอกแล้วว่าเมืองนี้คุณขึ้นมาแล้วคุณจะไม่อยากลงเพราะคุณเหนื่อยเหลือเกิน
โอ้ย
<laughs> เลยไม่ลง
คือเดี๋ยวพอ
แล้วพักสักเดือนหนึ่งแล้วค่อยลงมาแล้วกันนะนี่ไงเริ่มมีคนมีอะไรแล้วฮะเริ่มรุ่งเรืองแล้วเมืองลาวเริ่มมีรถจอดริมถนน
อ้าวเอ้ยอย่างเงี้ยแหละค่อยเป็นเมืองหน่อยอ่ะ
เจ้าโอ้ย โอ้มอไซค์คันนี้แย่แล้วฝุ่นเต็มหน้าเลย
เนี่ยดูเส้นทางขาวไหมรถขึ้นวิ่งขึ้นวิ่งลงเต็มแล้วจากตอนแรกไม่มีเลยเงียบๆเลย
เออ
คลินิกอยู่ตรงนี้เลยกลางเมืองนี่แหละโรงเรียนก็อยู่กลางเมืองตรงนี้เลย
ไอ้เจ้ากบในเมื่อมันเข้าเมืองแล้วอ่ะเราควรอัปเกรดถนนไหมให้คนใช้ชีวิตได้มีความสุขมากขึ้นน่ะ
อ่ะก็ดีนะก็ดีนะแต่ว่าต้องย้ำว่าถนนบางอันมันไม่ได้นะ
อ้าวคนต้องชอบแน่นอนอ่ะฝุ่นไม่เยอะด้วยอ่ะสบายใจเลย
ไม่มีเงินเลยนะฮะ
โอเคงั้นหมดแหละเหลือ138แล้วนายก
<laughs>
แต่ทางดินก็ดีนะพวกนายมันแบบอาจจะทำให้ถนนไม่ลื่นไงเวลาขับหรือว่าลื่นวะ
น่าจะลื่นกว่าเดิมอีกนะ
ตอนฝนตกนี่ลื่นเลยตอนฝนตกนี่เป็นโคลนเลยนะจะกลับเลย
อะไรเดี๋ยวระหว่างนี้ทุกคนผมมาทำข่าวเพิ่มหน่อยละกันนะครับ แป๊บ แป๊บ หูขึ้นได้อยู่นะฮะ ไม่ต้องสนฟิสิกส์ความสมจริงหรอกเพราะในชีวิตจริงนะครับแบบเนี้ยไม่น่าถึง
ขึ้นลำบากลงก็ลำบากเนี่ย
แย่นะเจ้ากบตรงนี้ไปไหนไม่ได้เลย
<laughs> นายต้องทำ slope อีกหน่อยอ่ะจะกลับอ่ะ
อันเนี้ยมันสร้างบ้านระหว่างเขาได้ไหมอย่างช่องตรงนั้นนะเจ้ากบ
ตรงนี้มีตารางคือวางสิ่งก่อสร้างได้หมดเลยเนี่ย
เอ้ยงั้นวางบ้านไปเลย
ใช่อ่ะ เฮ้ยจะให้เขาอยู่ในเขาอ่ะ
โอ้ยมันโหดร้ายไปประมาณฉลาม
ก็เท่ดีนะพวกนาย
ถ้าเกิดภัยพิบัติอะไรมานี่เขาลำบากเลยนะฉลาม
ลองทำตามนายกหลามสักรอบหนึ่งไงลองทำดู
รองนายกถ้าเกิดไม่ใช่นายก
ลองนายก
<laughs>
แต่ถ้ายิงความเป็นจริงมันก็มีจริงนะบ้านที่อยู่ริมเขาแบบนี้ริมทางขึ้นน่ะ
ใช่มันก็มีอะไรจะกราบอ่ะ
ใช่
ขอกู้หน่อยละกันอ่ะกู้ 20,000 มาก่อนจะได้ซื้อที่เก็บขยะโอ้ยอย่างนี้รถเก็บขยะได้ไงขับขึ้นเขามันเลยทีเดียวเชียว
แล้วรถเก็บขยะเป็นรถบรรทุกด้วยอย่างช้า
และนี่คือรถขยะนะคะที่ต้องไปเก็บขยะทุกเช้าไม่อยากจะคิดว่าถ้าเกิดว่ามีเมืองสูงกว่านี้อีกต้องขับขึ้นลงโอ้โหสงสารคนทำงานคือในเมืองต้นเนี่ยรถคนมันยังดีอยู่นะมันไม่ได้ไกลมาก
แต่ถ้าเป็นเมืองบนๆน่ะลำบากแน่นอนนะขับไกลแย่
ใช่นี่โดยบนนี้บนยอดเนี่ย
โอ้ยบนยอดนี่จะมีสำนักจอมยุทธอยู่ไหมเจ้ากบ
โอ้ยได้ feel เลยได้ feel หนังจีน
ดูเป็นเมืองที่แบบ luxury สุดๆอ่ะ
มองไงวะเนี่ย luxury
มันหรูจริงๆนะจะกรอบคิดดูดิบ้านบนเขาอ่ะมูลค่าแพงจะตายอ่ะ
การจะจริงเคยเห็นนี่มาเมืองฮอลลีวูดไงที่แบบบ้านหรูๆเยอะๆ
เออนั่นแหละนั่นแหละ
น้ำดำแล้ว <laughs> ดำหมดเลย
ใช่ บ่อมีแค่นี้นะแต่ว่าไอ้น้ำสีที่ปล่อยมาคือปล่อยของทั้งเมืองก็คิดเอาว่าจะหอมแค่ไหน <laughs> อุ้ยบ้านพอดูดีก็ดูหรูดูแพงเหมือนกันนะทุกคนบ้านริมแบบทางขึ้น
บ้านตรงเนี้ยโดยเฉพาะเลยอ่ะอย่างสวยอ่ะ
แต่อันตรายเหมือนกันนะเผื่อวันหนึ่งมีรถแหกโค้งมาทำไงวะเนี่ย
ชนที่นี่ไหลลงเขาทั้งบ้านทั้งรถเลยอ่ะ
ส่วนปัญหารถติดนะฮะรองนายกเรียนลองรายงานหน่อยซิเป็นไงบ้าง
สถานการณ์ตอนนี้ก็ยังถือว่าสภาพการจราจรยังคล่องอยู่นะไม่ได้มีปัญหาอะไรมากอ่ะอาจจะแออัดนิดนึง
อาจจะชะลอตัวตรงที่ทางเนินไงเห็นไหมอยู่บนนี้คุณจะเห็นแบบรอบๆประเทศเราเลยเห็นไหม
เห็นวิวมุมสูงแบบว่ารอบด้านเลยอ่ะ
โอ้ย
ถูกต้องสวยมาก
แล้วทำไมวิวรอบด้านของเรามันมีแต่แบบพื้นที่แห้งแล้งแล้วเนี่ย
เอาก็ประเทศที่เราอยู่ตอนนี้มันแห้งแล้งไงมันแห้งแล้งของเขามีทะเลทรายเลยนะชื่ออะไรนะทะเลทรายซาฮาราใช่ไหม
ใช่ใช่อ่ะ
ของเราทะเลทรายบาซูก้าไปเลยไหมจะได้ดูแข็งแกร่ง
เย้
โอ้โห
โอ้โหถือบ้องมาเลย
ปัญหารถติดในเมืองนี้ไม่มีมีปัญหาอย่างเดียวปัญหารถดับ
โอ้ยเจ้ากบเราไอ้นี่แม่แบบแยกเป็นสองเขาที่สูงเหมือนกันแล้วค่อยมาประจบกันอะไรแบบนั้นน่ะ
โอ้โห รองนายกหลามเพิ่มงานให้ผมอีกแล้ว
หาเรื่องหาเรื่อง
ไม่เท่
คือเท่มันอาจจะเท่ไงแต่ผมอาจจะเหนื่อยไงนายกหลามอาจจะสร้างแบบแปลนไปก่อน
เป็นแบบแปลนที่เน้นใช้งานจริงๆเลยไม่สวยเลย
ไม่ต้องสวยเอาให้เต็มพื้นที่พอนะครับผมจะว่าไปเดี๋ยวเราซื้อพื้นที่เพิ่มเลยดีกว่านะฮะนี่ เราจะได้ต่อได้เลยทุกคนสำหรับที่ต่อไป
เราเริ่มลองเปิดให้คนเข้ามาสร้างบ้านเลยไหมเจ้ากบไอ้ที่มันสร้างถนนแล้วอ่ะ
เออเนี่ยชั้นสองอ่ะ
ได้ชั้นสองเนี่ยทำเลยเนี่ยเอาคนมาอยู่ได้ทุกคนตรงนี้โรงเรียนมัธยมเดี๋ยวมาขึ้นด้านบนนี้ละกันเพราะว่าเรียนม.ต้นก็อยู่ล่างไงมัธยมก็อยู่บนเหมือนเวลาเราเรียนเห็นไหม
โอ้ยก็ขึ้นชั้นขึ้นเรื่อยๆใช่ไหมโอ้มหาลัยนี่ไม่ไปบนสวรรค์เลยอ่ะ
เออก็เลื่อนไปเรื่อยๆไง อะไรก็สูงๆหน่อยแก
มหาลัยก็จะชั้นนี้แบบขึ้นไปด้านบนเรื่อยๆมันสมกับการเรียนสูงหน่อยนี่แหละคำที่มาของคำว่าเรียนสูง
ให้มันเรียนสูงอย่างเดียวไม่ได้ด้วยนะต้องขึ้นที่สูงด้วยแก
ถูกต้องมันเป็นภูเขาประดิษฐ์นะฮะมันก็เลยจะแบบว่าเนี่ยแบบเนี้ยเหมือนกำแพงไททันนะทุกคนไม่มี slope เลยทั้งนั้น ภูเขาประเด็น
<laughs> ลำบากไหมเจ้ากบลำบากไหม
ลำบากมากพวกนายแต่ไม่ย่อถอยไม่ว่าจะสูงแค่ไหนฉันก็จะไปถึงเข้าใจไหม
นายกว่าทำทางลำบากและชาวเมืองลำบากกว่าเดิมอีก
<laughs> ไม่ว่าจะสูงแค่ไหนก็ไปถึงต้องเปิดเพลงนี้ตอนขึ้นด้วยนะมันจะได้มีกำลังใจในการขึ้นไป
วางตามริมเขาไปเรื่อยๆเลยนั่นค่ะ
ใช่วางไปนะฮะขายของโซนแวะขายของก่อนที่จะขึ้นเมือง
แล้วจอดรถไปไหนอะเจ้ากบอะ
จอดไว้ข้างล่าง <laughs> จอดไว้ข้างล่างเขา
จอดไว้ข้างล่างเขา
ใครใจถึงก็จัดมาเลยสำหรับเมืองของเรา
นายกขอตัวไปก่อนใช่ไหม <laughs> นายกย้ายไปถึง
ถึงแม้ว่าจะเป็นเมืองบนเขาแต่ว่าก็ต้องการสวนสาธารณะ
เตะบอลตกเขาเลยเตะบอลตกเขา
ไม่บรรยากาศอย่างดีอะดูดิ
นี่นะฮะอยู่ใกล้ที่ดับเพลิงด้วยเผื่อสวนสาธารณะไฟไหม้สวยมากเลยนะทำไม่เล่นไปนะพวกนายดูดิ
ใช่
ดูแบบไฮโซไฮโก้อะ
ไฮโก้มันคืออะไรวะฉลาม
ไฮโก้
ก็ที่มันดำๆไงเอาไว้กินชงกินน่ะ
น้ำมันโกโก้
อันนั้นมันโกโก้
อ๋อ
น้ำมันโอริโอ
เรือยัง
ยังไม่ได้ทำอะไรเลย
แต่จราจรตอนนี้ก็เริ่มแออัดแล้วนะเจ้ากวาบ
อุ้ยไม่มีทางหรอกแอร์ได้ไง
ใช่เหรอ
เราดูหน้าเมืองดิ
ก็ยังไม่ค่อยเท่าไหร่อะเนี่ย
ไม่เท่าไหร่ไม่เท่าไหร่ยังวิ่งได้ฉลุยเลยมันแค่อาจจะฝืดไงมีทางฝืดหน่อยก็เป็นปกติของทางเขา
อย่างนี้นี่เอง
อันนี้คือเรียนมาจริงไหมในเรื่องการจราจรเนี่ย
เฮ้ยฉันเรียนมาจริงที่ฉันจบมาจากฮอกวอตส์เลยนะฮอกวอตส์
โอ้ยใช้คาถาได้ไหม
วิงการเดียมเอเบโรบะ
อะไรวะ
อะไร
แล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นนะคาถานี้ <laughs> จะเกิดอะไรขึ้น
ก็ไอ้เล็กก็จะถูกส่งไปศรีธัญญาไงเล่า นี่ไงต้องการประชากรเยอะแล้วทุกคนตรงไหนมีที่ว่างก็ใส่สีเขียวไปอาจจะต้องสร้างเมืองระหว่างทางด้วยเพราะว่าเราจะได้ให้ไฟฟ้ามันเชื่อมไปโดยไม่ต้องต่อสายไฟเนี่ยเรามีประมาณ4ระดับตอนนี้เห็นไหมระดับขวาสุดล่างสุดแล้วก็เริ่มสูงแล้วก็เริ่มสูงแล้วก็สูงที่สุด
เกมเนี่ยฉันสงสัยมันวางแบบสนามบินได้ไหมเจ้ากบ
อาจจะต้องซื้อ DLC มั้งแต่ฉันไม่แน่ใจว่าฉันมีไหมฉันจำไม่ได้ไม่ได้เล่นนาน
แล้วถ้ามีสนามบินนายจะทำตรงไหนอะฉลาม
ทำที่ที่สูงที่สุดเลย
โอ้
เขาเรียกว่าสตาร์ทแบบเครื่องร่อนเจ้ากบร่อนก่อนเลยแล้วค่อยขับ
โห คือบินนี่แบบไม่ต้องเหินเลยนะทุกคนนะบินปุ๊บก็อยู่บนฟ้าอยู่แล้วนะครับเดี๋ยวสิ่งนี้เราต้องสร้างนะทุกคนก่อนหน้านี้เมืองเหลี่ยมเราก็สร้างนะครับคือสุสานนั่นเองทีนี้เราจะสุสานไว้บนเลยเปรียบเสมือนอะไรรู้ไหมคือสวรรค์ไง ไว้บน
เว้ยอันนี้ได้รับรู้ถึงความเป็นสวรรค์ของแท้เลยอะ
โอ้โห
ใช่
โอ้
สวรรค์ของแท้
แต่กว่าจะได้ฝังเนี่ยเจ้ากบศพไม่เมารถก่อนเนอะขึ้นเขาจนเวียนหัวเลยอ่ะ
หลวงพ่อบอกว่าเอามาตั้งอะไรซะสูงกับลูก
หลวงพ่อจะออกไปตลาดก็ลำบากอีกอ่ะ
อยู่แบบไม่มีไฟฟ้าก่อนนะหลวงพ่อนะ
ชนบทของจริงเลยอยู่ข้างบน
ใช่ไฟไหม้ไฟไหม้เดี๋ยวรอกันนะฮะรถดับเพลิงน่าจะกำลังมานะทุกคนซึ่งรถดับเพลิงอยู่เมืองนี้เลย
กัน
อยู่ไหน
นะครับ
<laughs> อยู่ไหนเนี่ย
นี่
อยู่เมืองแรกอะ
หลบหน่อยฮอทดอกหลบหน่อย
เฮ้ยฮอตลงไปฮอตดอก
เอาดอกลงไปแล้วดอกอะ
จะไปดับเพลิงอีกเมืองหนึ่งนะครับมีขึ้นมาเลยเลื่อนไหมเนี่ยถนนไหม
มันเป็นถนนนี้คนเดินได้ด้วยฮะเนี่ย
ใช่คนเดินได้หมดแหละฉลามถ้ามีทางเดินน่ะ
ถ้าคนอยากเดินเขาก็เดินหมดแหละอย่าขวางรถเนี่ย
ชิดซ้ายชิดซ้ายนะฮะ
ได้ยินเสียงมินิวอไหมเนี่ย
ไม่ต้องมาแล้วก็ได้มั้งถ้ามันจะนานขนาดนี้ <laughs> งั้นเอากังหันลมไปก่อนละกันตรงนี้
และอยู่ข้างบนเนี่ยผลิตไฟได้ดีแน่นอนเนี่ย
ถูกต้องนี่ไงผลิตไฟให้คนด้านบนได้อยู่ก็สบายไม่ต้องต่อเสาไฟเอาเป็นว่าทุกคนครับสำหรับคลิปนี้พอกันละกันนะครับถ้าอยากดูต่อกดไลค์เยอะๆขอได้ไหมเอาแบบเยอะๆ
ใครอยากดูต่อกดไลค์เลย
ไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะทุกคนครับสวัสดีครับ
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
กบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้านกบเลียนล้านไม่ใช่กบล้านเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่ล้านกบเลียนกบเลียนล้านไม่ใช่เลียนล้านกบแต่เป็นกบเลียนล้านกบเลียนล้าน